สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชานาฏศิลป์เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 แล้วนะครับ ในชื่อหน่วยว่าการแสดงนาฏศิลป์ไทย โดยวันนี้นะครับเนื้อหาของเราจะมี 2 การแสดงด้วยกันนะครับ ในเรื่องระบำดอกบัวและรำเชิญพระขวัญนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนเตรียมหนังสือศิลปะของป.4 ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็เปิดไปหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่านาฏยศัพท์ก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไร นาฏยศัพท์นะครับ ก็คือศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการฝึกหัดเพื่อการแสดงของนาฏศิลป์ไทยชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงโขน ละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทยนะครับ สามารถสื่อความหมายกันได้ทุกฝ่ายในการแสดงต่างๆนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆก็คือเป็นศัพท์เฉพาะของนาฏศิลป์นั่นเองนะครับ ถ้าเรารู้คำศัพท์นี้แล้วนะครับ ก็จะทำให้เรา มีความเข้าใจมากขึ้นเวลาที่เราดูการแสดงนาฏศิลป์ไทยชนิดต่างๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลย มาดูนะครับพื้นฐานอย่างแรกก็คือการจีบนะครับ อันนี้ครูทบทวนให้เนาะนะครับหนึ่งเลยจีบคว่ำนะครับก็จะเป็นลักษณะตามรูปเลยนะครับ จีบหงายก็ประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ครูขอข้ามไปเลยนะครับ อันนี้ก็ทบทวนให้นะครับ ก็คือการตั้งวงในเนื้อหาของป.4 เนี่ยก็จะมีการตั้งวงอยู่ 3 ประเภท 3 แบบด้วยกันนะครับ 1 คือตั้งวงบน 2 ตั้งวงกลาง 3 ตั้งวงล่างนะครับซึ่งการตั้งวงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเนาะผู้ชายก็จะเป็นตัวพระส่วนผู้หญิงก็จะเป็นตัวนางนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับต่อมานะครับมาดูความหมายของภาษาท่ากันบ้างนะครับภาษาท่าคืออะไรนะครับ หมายถึงภาษาท่าทางนะครับของนาฏศิลป์เสมือนเป็นภาษาพูดโดยที่ไม่ต้องเปล่งเสียงออกมาแต่อาศัยส่วนประกอบอวัยวะของร่างกายของเรานะครับ แสดงออกมาเป็นท่าทางแทนนะครับ เป็นสื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ และถ้าได้มีการแนะนำการใช้ภาษาท่าต่างๆนะครับ เพื่อแทนความรู้สึกนะครับ แทนอารมณ์ของตัวละครของนักแสดงณเวลานั้นๆ เวลาที่เขา แสดงละคร แสดงนาฏศิลป์ แสดงโขนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งภาษาท่าเนี่ยก็จะเป็น ตัวที่บ่งบอก แล้วทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจได้เป็นอย่างดีเลยครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภาษาท่ามีอะไรบ้าง ท่าแรกนะครับก็คือท่าสูญสิ้นหรือท่าตายนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอเดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะครับ
ฏิบัติโดย ตึงหรืองอแขนก็ได้ ในท่านี้สามารถสื่อสารได้หลายความหมาย เช่น ตาย หาย หรือสูญสิ้น
ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ครูทวนให้นะลูกเดี๋ยวครูขอข้ามไปเลยนะครับท่าที่2นะครับก็คือท่าปกป้องคุ้มครองนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปท่าต่อไปท่าที่3ก็คือท่ากลัดกลุ้มใจหรือท่าเศร้านั่นเองนะครับ สีหน้าก็ต้องเศร้าด้วยนะ ต่อไปนะครับท่าที่4นะครับในเนื้อหาของเราก็คือท่าองอาจเก่งกล้านะครับทั้งตัวพระตัวนางนะครับก็จะมีท่าที่แตกต่างกันไปนะครับ คราวนี้มาดูภาษาท่าในการแสดงโขนบ้างอันนี้ครูยกตัวอย่างสั้นๆนะครับของเป็นโขนพระราชทานนะครับตอนสืบมรรคาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เจ้าแห่งกรุงลงกา และเหล่าอสูรร้าย จะต้านทานการรุกรานของหนุมานและกองทัพวานรได้หรือไม่ ด้วยพละกำลังและฤทธาอันเด็ดเดี่ยวไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด ติดตามภารกิจที่ท้าทาย การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ของหนุมานได้ ในการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ตอนสืบมรรคา พฤศจิกายนนี้ เริ่มจำหน่ายบัตร 12 สิงหาคมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดู เนื้อหาของเรากันบ้างนะครับในเรื่องของระบำดอกบัวนั่นเองนะครับ โอเคครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของระบำดอกบัวกันนะครับวันนี้คุณครูเตรียมคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ดูด้วยนะครับแล้วก็ให้นักเรียนนะครับดูภาพนะครับลักษณะการแต่งกายในหนังสือเรียนของเราควบคู่กันไปด้วยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
กล่าวคาคณา ระบำ ร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พิษโสภา เป็นที่ท่าเยื้องญาตินาไกล ด้วยจิตจงรักภักดี มิมี จะเหนื่อยแหนงนายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทอยู่คน เพื่อทรงเกษมสราญและชื่นบานพระกม น ถวายไฟฟ้อนอุบล ล้วนวิจิตร พิษอำไพ อันประทุมยอดพระการทัศนา ก็วิไล งามตระการดานหาไทยหอมจรุงฟุ้งขจรคล้ายจะยวนเย้าพมรบินว่าวนฟอนสุพรรณ
ประมาณนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของระบำดอกบัวนะครับ เอกลักษณ์ของการแสดงชุดนี้นะครับ นั่นก็คือก็จะมีดอกบัวนะครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู การแสดงต่อไปนะครับ นั่นก็คือรำเชิญพระขวัญนะครับ หรือบางที่จะเรียกเป็นระบำเชิญพระขวัญก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับนักเรียน
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย
ซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ ให้พรนะครับ การอวยพรเนาะนะครับ เชิญพระขวัญก็เหมือนกันบายศรีสู่ขวัญนะครับเหมือนการเรียกขวัญอะไรประมาณนี้เนาะ
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันคืนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็ อย่าหนีไปไหน
การแสดงโอเคครับนักเรียนสำหรับตัวอย่างของการแสดงชุดรำเชิญพระขวัญหรือระบำเชิญพระขวัญก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้นักเรียนนะครับดูตัวอย่างลักษณะการแต่งกายนะครับของชุดการแสดงนี้ในหนังสือควบคู่ตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาของเราชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยในชุดการแสดงระบำดอกบัวและระบำเชิญพระขวัญนะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ฝากนักเรียนป.4 ทุกคนนะครับให้นักเรียนกลับไปทบทวนความรู้เดิมด้วยนะครับในหน่วยที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้เพราะเราใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะครับวันนี้เราก็กลับมาเรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะครับก็เป็นไปได้นะครับอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจศึกษาดูคลิปการสอนนะครับของคุณครูทุกท่านนะครับให้จบทุกคลิปนะครับเพราะว่าคลิปการสอนเนี่ยไม่ได้ยาวเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้เป็นการทบทวนความรู้ไปในตัวด้วยนะครับเวลาสอบปลายภาคนั่นเองก็จะได้ทำข้อสอบได้นั่นเองนะครับโอเคครับนักเรียนก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับคุณครูแคนก็อยากจะฝากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4ทุกคนนะครับให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดกลับมาระบาด อีกแล้วนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดของเรานะครับก็ตอนนี้นะครับ ยอดผู้ติดเชื้อก็สูงที่สุดเลยนะครับในบรรดาของภาคอีสานเนาะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับออกไปไหนมาไหนก็ต้องสวมแมสตลอดเวลานะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้คุณครูแคนขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย